สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel เย้
ดูดีกันจังเลยวันนี้เราทำอะไรกันคะเนี่ยเอาเข้าช่วงก่อน
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับกับช่วง
ช่วง
ไม่
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า เข้าใจว่าคุณเตยอยากดูมากๆนะคะ
รีบอ่ะ เพราะว่ากลั้นมากๆเลยอ่ะ
กันมาหลายวันแล้วเนี่ย
ใช่ วันนี้คือมาทำอะไรคะให้เตยพูดเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำ เอ็ม วี เพลง WayV Kick Back ค่ะ
เย้
พูดสลับกันใช่ไหมคะขอโทษค่ะอะไรวะ
สลับกันเฉยค่ะ ตื่นเต้นจัดอยากดูจัดกลั้นมาก
รีบอ่ะอยากดูแล้วว่า
ก็เป็น
แต่ พร้อมเริ่มเตะยังคะทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
เลยค่ะคลิกเลยค่ะ ไป
ไปดูกันดีกว่านะครับ
ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
เลเวล V ไปครับ
Kick Back
มา
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอตั้งใจดูอะจริงๆเลยนะ
Animal Print มากใช่ชอบเซตนี้มากเลยอ่ะตั้งแต่เห็นรูป
มึงต้องชอบเลยแบบนี้แหละเตยเสื้อ
โอ้ยยังยัง
อยากได้เสียง
ไข่มุกกระจัดกระจายมาก
ยังอยากได้เสียง
โอ้ยด้วย
โอ้ยฉันชอบชุดนี้มากเลยอ่ะเขาน่ารักมาก
โอ้ยตรง โอ้ยพี่คุณ
ชอบสุดฝุ่น
เขาหล่อมากเนาะ
หล่อมาก
พี่เบ้ เอาเลยไป นานๆจะเห็นเอาผมลงนะเนี่ย
เออ
อุ้ยแพ้กุ้ง
โอ้แพ้กุ้งแพ้กุ้ง
แพ้กุ้งอยู่
โอ้ยจิน โอ้โห
เขาหล่อมากเขาหล่อมากอันเนี้ย
โอ้โห
น่ารักจัง
ชอบผม LUCAS มากผมตรงเนี้ย
เออ
เนาะฉันชอบชุดนี้นะ
โอ้ยท่อนฮุกดี
ดีอ่ะชอบอ่ะ
เหมือนปะติดปะติดกระดาษเนอะ
เป็นเคสโทรศัพท์พี่เต้ย
โอ้ย
โอ้ยดีอ่ะ
หล่อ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 น่ารัก
แรปแบบแรปแซ่บมาก
เนาะแซ่บ
เลยต้องชอบเสื้อแน่นอนอ่ะ
โอ้ยยังยัง
ต่อต่อด้วยอย่างอย่าง
โอ้ย
โบเน้นแบบโบ
โอ้เฮเนรี่เซนี่เท่มาก
ฉันชอบดีดัดผมแบบ อย่างเงี้ยมากเลยโอ้
ผมดีดี
โอ้โห
เนี่ย
ตอม
น่ารัก
ดีอ่ะ
โอ้ย
makeup อะไรอะไรผมดีไปหมดเลยอะ
ชอบโทนสีมาก
โอ้สีดีมากเลยอ่ะ
โอ้ยพี่คนชุดแบบดำอ่ะชุดขาวดำอ่ะ
คนดูเป็นโทนสีแบบ
ชอบอ่ะ
โอ้ยด้วย
มันเหมือนจะง่ายนะเว้ย
เออ
เหมือนจะเต้นตามได้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
จริงอ่ะอุ้ยยิ้ม
โอ้ยชอบชอบ
โอ้ ย
ตัวเล็กเลย
เซนดีมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ใครวะใครใช่ไหม
พิง
โหตามีมุกด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหสร้อยไว้
ใช่
โห
โอ้ย
แล้วชอบเซตนี้
อุ้ยมุมกล้องดีจัง
อ๋อเป็นตัววีใช่ปะ
ผมว่ามันแปลกดีชอบเพราะมันเท่อะ
อ่า
เออเป็นสัญลักษณ์วงโห
อุ้ย
โอ้ยไม่เคยเห็น WinWin แบบเซ็ตผม
เป็นละเป็นเป็น animal print ข้างในด้วยนะ
เซ็ตผมแบบเปิดหน้าผากอย่างนี้เลยอ่ะ
โหหล่อมากอุ้ยน้องแป้งนี่ก็คือสวยมาก
โอ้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 ยชอบจังเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ
โอ้โหเปลี่ยนชุด้แบบเยอะ
ใช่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 
มันเป็นสามชุดหลักปะเป็นสามเซตเนาะ
โอ
โอ้
ย
้
เลเบลวีไม่เคยทำให้ผิดหวัง
โอ้ยไม่ผิด
เอลว
เลย
หวัง
ี
เอ็ม วีเอ็ม
ปังอยู่นะแม
วี WayV ก็คือปัง
่
โอ้ยทีมตัดทีมตัดมีฟุตดิกเท่าไหร่เนี่ยอยากดูจังเลย
คิกคิกคิก
อ่ะจบไปแล้วค่ะทุกคน
อ๋อ สมการรอคอย
สมมติเราคอยนะคะ
จริง
กับอะไร
แม้ว่า comeback นี้จะแบบดูเงียบๆแต่
ใช
คือแบบว่า
่
มาแบบไม่ทันไม่ไม่ทันตั้งตัวแล้วเนาะ
ก็ล้างบางอยู่
ใช่ใช่คือประกาศออกมาปุ้ม
comeback เนี้ย
งง
ผีบัมปุ้ม
พีบัมปุ๊บแล้วแล้วก็ทำไมคะ
อืม พี่เลย
พีเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่เลย
เรียบร้อย แล้วก็คือมีโชว์คง showcase อะไร
ใช
ใช
ออก
่
อืม่ต่าง
จริง
คือดีมากจริงๆอะคือตอน showcase เราก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่าแบบเขาน้องจะโชว์อะไรบ้าง
ใช
น้องก็แบ่บเออมีมาโชว์เพลง
อืมอืม
ๆขออนุญาตนิดนึง
ในอัลบั้ม ทั้งหมดเพลง
ร้อน
ร้อน
อ๋อ
เพลงดีมากทุกคนแล้วคือตอน Kick Back อะเรายังไม่ได้ดูกันนะ
ใช
ใช่พอ
คือตอนที่ showcase พอถึงช่วง
่
Kick Back ก็คือมึงออก
ออกออกจากออกจากไลฟ์
มึงกดปิด
เพื่อว่าจะได้แบบมาดูครั้งแรกคือที่นี่
ใช่
ใช่
แล้วอ้อมชอบมากคือตอนแรกอะด้วยความที่เพลงในอัลบั้มมามันมันมัน spoil ออกมาใช่ปะแล้วมันมีเพลงหนึ่งที่คิดว่ามันดีพอที่จะเป็น
อืม
title ได้เลยก็คือไอตัว
อืม
Action Finger
อ่า
ตอนแรกยังนั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ย
อืม
ทีนี้เพลงเต้นก็ได้เลย
มันเอออันนั้นก็เป็นเพลง title ได้เพราะว่าท่าเต้นอะไรเยี่ยวปิด
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยปิดมาก
ยังนั่งคิดอยู่หูแล้ว Kick Back มันจะเบอร์ไหนวะถึงแบบถึงเลือก Kick Back เป็นเพลง
อืม
อืม
title อะไรเงี้ย
อืม
พอแบบเออไม่แปลกใจที่เลือกเพลงนี้เรารู้สึกว่า
อืม
sound ติดแบบ
เออ
ติดหู
ติด
ซาว
ใช่
ติด
ซาวซาว
มันติด
เอส เอ็ม อ่ะ
ใช่ใช่
เอสเอ็ม อ่ะคิดถึงแบบจี
ซาว เอสเอ็ม
จี จีจีเบ
จีจีเบเบ
เออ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 
เบเบเบ
ใช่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 
เออได้อยู่นะได้อยู่นะ
ใช่
เออ kick kick
เออ
คิกคิกคิก
kick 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 back
คิกคิก KickBack เออมันเป็นท่อนจำอ่ะ
แรก
ใช่จริงท่อนจำ
ใช่แล้วมันแบบ ติดอยู่ในหูเลยตอนนั้นดีมากดี
เออ
เราว่าถ้าเต้นดี
มาก
ท่าเต้นด
choreograph ดีเพราะว่า
ีท่าเต้นดี
จริง
เรารู้สึกว่า
จริง
แต่ต้อง
มันไม่ยากมากไหมดีเนาะ
สิ่งชายไม่ได้ยากแต่ว่ามันเป็นท่าท่าล่างอะใช้เท้า
ถ้ามันต้องมันต้องมันต้อง
ใช่ใช่
ใช้เท้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า
สะบัดเท้า
control ร่างกายให้มันแบบลง
ช่วงนี้ เอสเอ็ม
เออ
จังหวะ
เขาอินกับท่าเท้าๆตั้งแต่ Make a Wish
อะไรอย่างนี้เนาะ อื
เออ
แบบ
ม
เออ
แล้วก็นี่ไงแล้วก็
เหมือนแท็บแท็บเห รอ
Don't call me don't call อะไรก็ด้วยใช่เออมีความแบบมีความ
เออเออจริงเออจริงใช่
ใช้เท้าเยอะมีความ
ช่วงนี้ช่วงนี้อิน
มีความแบบใช้เป็นท่าที่ใช้เท้าเต้นเยอะ
อื
ใช่
เคลื่อนไหว
ม
มีความเป็นฮิปฮอป
เท้า
อย่าลืมไป challenge กันนะคะทุก
อ่
มีความเป็น
คน
เออตอนนี้มี TikTok Challenge
า kick back ชัดเอ อ
โอ๊ย
เออ
ยินดีเลยฮะ
น่ารักมาก
ลองไหมคุณไว้ลองไหม
ฮะ
เออคุณไว้ต้องขอศึกษาก่อนนะคะ
อยากลองอยู่เหมือนกันแต่ว่าทุกวันเนี้ยท่อนบนกับท่อนล่างอ่ะ
ไปซ้อมก่อน
ไป
<laughs> ไม่
เต้นคนละ
ไม่
ไม่
สัมพันธ์
เพลง
สัมพันธ์กันแล้ว
กัน
เต้นคนละเพลงอยู่ทุกวันเนี้ย
ไม่สัมพันธ์กัน
ร่างกาย
มี
หนึ่ง
ร่างกายไม่สอดคล้องกับดนตรี
ฉันเป็นคนมีความสามารถพิเศษนะคะบอกเลยเป็นลง Guinness Book ได้เลยเพราะว่าท่อนบนเต้นจังหวะหนึ่งท่อนล่างเต้นจังหวะหนึ่ง
ท่อนล่างเป็นจังหวะหนึ่งอ่ะก่อนที่เราจะนอกเรื่องนะคะกลับมาที่
กลับมาที่น้อง
เอ็ม วีนี้ก่อน ขอเริ่มด้วยพี่ใหญ่ก็คือพี่คุณก่อนแล้วกันนะคะ
ๆได้ หุย
คนดีมากเลยนะเราว่า
เรามีความเราไม่ค่อยเห็นพี่คุณใส่เสื้อผ้าแบบว่า
ลุกเหลืองเหลืองฟ้าเหลืองฟ้า
สีสันใช่ไหม
สีสันเยอะๆเท่าอย่างนี้มาก่อนเรา
อืม
จริงจริง
เราชอบเสื้อสีเหลืองสีฟ้านี้มากแล้วก็แล้วก็มันจะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดสีขาว
อือหือ
อืม
กับเสื้อข้างในสีดำอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อือหือ
อืม
พี่คุณเท่พี่คุณหล่อมาก
แต่พี่คนเป็นคนที่บล็อกตาแน่นเราไม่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 
เราชอบคู่สีของคุณนะเราว่า
อืม
แปลกอ่ะ
เนาะ
คุณเอาอย่างที่บอกว่าเราว่านะแบบด้วยความว่านางเอาปริ้นมาเยอะมาก
อ๋อ
อืม
คือเสื้อผ้าคอลเลคชันที่เป็นแบบอย่างเซ็ตหลัก
ใช่
ลาย
เขาอะคือเป็นงาน
ลาย
ลายเยอะ
ปริ้นคืออันนี้ว่าปริ้นผสมกับว่าพวกลายแบบ
ลายทับลาย
สกอต
ลายเนี่ยลายสกอต
อืม
แล้วมาใส่กับสีอีกมาใส่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าสไตลิสต์เก่งต้องเก่งมากๆจริงๆเพราะว่ามันคือเสื้อผ้าแยกชิ้นอะมันคือแยกแบรนด์แหละ
อืม อืม
ใช่
แล้วก่อนจะเอามา mix and คือต้องทำกันบ้านเยอะมาก
เอามารวมกันแล้วมันลงตัวเนาะ
แล้วลองคิดดูนะว่าอันนี้คือวงแบบวงหนึ่งสมมติว่ามีแบบ ต่ำๆกันนะไม่แค่อ่ะเจ็ด
อันเนี้ยเจ็ดคน และกี่กี่ลุคคูณ
สมมติเจ็ดใช่ปะสมมติเอาง่ายๆแค่สับ
อืม หนึ่ง
ยัง
มีแค่
ลุคสาม
ต่ำอ่ะยังต่ำ
ถ่าย
layer
สาม
ถ่ายเอาง่ายๆแค่ถ่ายงานสามคนอะ
อืม
อืม
เป็นร้อยชุด
แล้วถ่ายห้าลุคเงี้ยประมาณสิบห้าชุดแล้วอะรีดผ้ากันคือขี้แตกแล้วอะ
และหนึ่งลุคมันไม่ได้ตัวเดียวจบมัน
มันมีสอง
มันสามชิ้น
ซ้อน
สามชิ้น
น่ะก็คือปกติถ่ายถ่ายงานอะมันต้องใส่สามชิ้นอยู่แล้วอะแบบเสื้อ
อืม
และเขาว่าต้องเตรียมเผื่ออีกนะทุกคนเพราะว่ากว่าที่แบบ
ยืดเสื้อนอก ใช่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
มามีกันมันอาจจะไม่เข้าพอมายืนรวมคนนี้ total look
อืม
เออคนนี้โดด
ได้แต่พอมาอยู่กับคนนี้
คนนี้โดดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืม
อาจจะต้องเปลี่ยนชิ้นนอกคือลุคพี่คุณโดดเด่นจริงๆสำหรับเราอันเนี้ยให้แบบลุคลุค
แล้วว่ามีประมาณ
ใช่
ฟ้าเหลืองนั้น
มีประมาณสามสิบชุดอะ
อืมต้อง
จริง
จริง
คือต้องใช้ผู้ช่วยกี่คนหรอ
มี
เกินเนี่ยเนาะ
เออเพราะฉะนั้นคือต้องไปลุ้นเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วบางคนแบบ บางคน carry oversize ดีบางคนใส่พอดีตัวเท่านั้น
เออไม่ได้
อื
อย่างเงี้
อะไรเงี้ย
ใส่เต้นแล้ว
ยคือ
ม
ไม่สวยบ้าง
ใช่
ใช
เนาะใช่
ใช่ใช
่
ไหม
เครื่องประดับอีกก็คือ
่
โอ้เยอะมากนะ
อืม
ตู้คอนเทนเนอร์
จริงอ่ะมาที่คนต่อไปกันดีกว่านะคะเอา
อืม
อืมปัง
ใครดีคะ
ขอพูดถึงคนที่เราว้าวแบบกรี๊ดออกมาเลยก็คือน้องโต้ง
น้องโต่งใช่ไหมค
ใช่ค่ะ
วิน
ะ
เฮ้ย
วินน่ารัก
เซ็ตผมเปิดหน้าผากคือแตกแตนมาก
หู
เราเราสังเกตเห็นว่าข้างในเขาเป็น animal print เหมือนกันเป็นเหมือนลาย
ไม่ไหวแล้ว
เออ
งู
อะไรเลยไง
ใช่
ใช่
ู
เปิดหน้าผากขึ้นไปเปิด
โอ้หล่อมา
แล้วเครื่อง
โงเ่เฮง
ก
ประดับนางดีนะของ
ตรงเนี้ย
WinWin อ่ะแบบ
สร้อยมุกแบบเข้ากับใบหน้าแบบ
ไข่มุกเยอะมาก
เครื่องทองรอบนี้เป็นเครื่องอะไรอะไหล่
มันขับ
รู้สึกแพงมากแบบ
ทอง
WinWin ลุค
โง่เฮงดี
ดูโตขึ้นดูโต
วินวินวินมีนี่ด้วย
จังเลยอ่ะ
ขึ้น
มีแบบ glitter
โง่โง่เฮง
อืม
บนตานิดนึงที่แบบ
เอออะไรสักอย่างเต้นก็
เออ
แปะแปะ
ดีมาก
เป็น
โอ
เลยอ่
้
เออ
ะดีมากจริงๆนะ WinWin ลุคนี้อ่ะ
หล่อมาก
โง่เฮงดีจัง
พูดถึงเต้นไปที่เต้นต่อได้เลย
ได
เต้น
ลุคแพ้กุ้งอันนี้
้ อันนี้ก็เออใช่ลูกแพ็กกู
คือ makeup เป็น makeup ที่แต่งตั้งแต่คนขนตาจนถึงหน้าแก้มเป็นสีชมพู
โคน โคนขนตา
ตรงเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย
จริงตรงนี้ทั้งหมด
ดู
เป็นแพ้กุ้งของ
คือ
คือแพ้กุ้ง
จริง
คือน้องมีความทั้งแบบหล่อเท่และก็มีความ
เฟมินีนอยู่ในตัวเนาะ
น่ารักเอออยู่ในตัวอะไรเงี้ย
อืม แล้วยังไงกับท่อนเบรกแดนนั้นคุณเตย
โอ้ย
ไหวไม่ไหวไหว
ทุกคนไม่
ไม่ผิดหวัง
ไม่ไหว
ไหว
นะกับเบรก
จริง
เรา
เลื้อย
แดน
ไม่เคยผิดหวังเลยแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนี้น้องได้มีความแบบได้เล่น
ไปเลื้อยมาตรงนั้นน่ะ
high note แบบได้ร้องเป็น
เยอะมาก
บ่อยมาก
high note เยอะมากหลายๆเพลง
น้องเดบิวต์มาเป็น main อะไร
main dance ไหม
ตอนนี้เป็น vocal ไป
ตอนนี้น้องเป็นอะไร
vocal เป็นทุกอย่าง
แล้ว เป็น
ทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
ทุกอย่างให้เธอแล้วมีคนแซวน้องเหมือนกันว่าแบบ ก็ว่าชุดเนี้ยไม่น่าจะโปแล้วนะแต่ก็แอบนิดนึงเห็นนิด
เปิดน้องพุง
คือน้องน้องเต้นอ่ะ
นึง นิดหน่อย
เลย
น้องเต้นแล้วมันแวบอ่ะ
ใช่มันยกแขนอย่างนี้ไง
คือน้องเต้นเต็มที่ไงน้องแบบ
อืม
ใช่น้องไป
เต้นสุดม
ดีมากดี
แต่
าก
จริงๆอ่ะเสื้อ crop อ่ะอยากอยากให้ดาราไทยใส่มานานมากแล้วนะรู้สึกว่ามันดูแบบมันดู
เนาะ
มาดู
เปรี้ยวดีก็ถือว่าเป็นแบบแฟชั่นที่น่าเก็บเอาไว้ไปทำไปลองเล่นอะไรเงี้ยเป็น
เป็น choice นะเออ
ใช่
choice หนึ่งอัน
ชอบชอบ
สนุกดูสไตลิสต์ก็น่าจะ happy
จริง
ใช
ได้
่
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
นิดนู่นนิดนี่
แล้วเต็นดูใส่แล้วก็สวยพูดถึงคนอีกคนนึงถ้าเกิดใส่แล้วก็สวยแล้วอีกคนนึงคือ
คือ ใช่
ลูคัส
LUCAS
ถูกต้อง
LUCAS คือชอบมากเรารู้สึกว้าวว้าวกับทรงผมของ
สไตลิสต์รัก
LUCAS ที่
เอาไม่ค่อยเห็น LUCAS ทำผมตกเอาผมลง
เอาผมลงอ่ะ แล้วผมลงแล้วคือ LUCAS มันมีความแบบเสื้อผ้าน้อยในเซตนั้นนะเสื้อผ้าน้อยนะเป็นแจ็คเก็ตขาวแบบแจ็คเก็ตหนังสีขาว
ใช่
ข้างในเป็นลายงู
แล้วผมลงอะไรเงี้ยแล้วเป็นผมสีแดงไหมถ้าไม่
อืม
อืมใช่ผม
ผิดแดง
ใช่
แดง
แดงแบบไม้แดงแดงฮอกกานี
แดงแดงม่วงๆยังไงไม่รู้มาฮอกกานี
ๆอืม
ไม้ฮอกกานีอะไรเงี้ย
ผมที่ลงมา
แล้วสวยนะเรารู้สึกว่า LUCAS ออกมาแล้วเท่คือไม้ฮอกกานีอ่ะเคยทำแล้วรู้สึกว่าทำยากเพราะว่ามันจะทำให้หน้าดำเว้ยแต่
อื
LUCAS ไม่
อืม
ม
drop นะ
เท่เท่
ดี
เออ
LUCAS ดีเลยอ่ะ
คือเรารู้สึกว่า
เท่
หล่อ
LUCAS ติดกระดุมถึงตรงนี้ก็เซ็กซี่อ่ะ
ใช่ใช่
จริง
เพราะว่ามัน inner
แล้ว
มันมาจาก
อะ
ความหน้า
inner
inner
น้องแค่แบบคิกคิกโอ้โห
จริง หล่อมากเลยอ่ะ
แล้วหน้าเท่ไม่ไหวโอ้ขอร้อง
ใช
ขนลุกขนลุก
่หน้าด
นี่คือพยายามหาเสื้อให้เป็น
ี
LUCAS มาแล้วเว้ยเพราะว่าเห็น
เต็มที่แล้ว
LUCAS ลงไอจี
ได้เท่านี้
เต็มที่แล้ว
ในทางนี้จริงๆเพราะว่าแบบไม่มีเวลาจริงๆทำงานทุกวันแล้วคือกว่าจะแบบกว่าจะแบบว่าหาฉันดูเพื่อนๆทุกคนปกติเพื่อนๆทุกคนจะเต็มกันมากบอกว่า
จริง ไม่ไหว
อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
แล้ว
อีไว้มึงคนเดียวไปก่อนตอนนี้
เออ
จริง
จริงสุดยื้อแล้วค่ะทุกคน
ใช่
มา
จริง
มาที่คน
นะฮะ
คน
ถัดไป
คนต่อไปค่ะ
ต่อไปขอขอได้ไหมคะขอ
ได้
แรปแซบเหรอคะ
เสี่ยว ขอขอเสี่ยว
เดี๋ยว
เอา
จิ้น
อ่
จิน
สิจินดาอาได้ได้
ขอเสี่ยวจิ้นก่อน
า
พี่เต๋อคือ
เสี่ยวจิ้น
นี่แต่น่าร
เสี่ยวจิ้นัคือฉากที่เดินมาคนเดียวอะ
ก
แบบและแบบ
อ่าใช่ใช่ที่ซูมหน้า close up เขาว่าโหหล่อมาก
ซูมหน้าโอ้โหหล่อแบบโครงหน้าเขาชัดมากขอยืมคำตัวน็อตนะโครงหน้าเขาชัดกว่าอนาคตของพวกเราอีกค่ะ
ชัดมาก
จริงแต่เซลจิ้น
จริงๆ
ใช่ใช่ทุกคน
แบบหล่อมาก
เสี่ยวจิ้นหล่อ
เขาเป็นคนหน้า
นะ
มาก
หล่อนะ
เรารู้สึกว่าเขาเขาแต่งหน้าแล้วเขาดูเท่
เขาเท่ม
เนาะ
หน้าสดเขาก็ดูแบบดู
าก
โอ้มันเขาเขาเป็นคนที่หน้าจีน
หล่อ
หน้า
มาก
ใช่ใช่
จริง
แบบ
หน้า
จริง
เขามีความตาแบบ
คือเห็นแล้วแบบเนี่ยคือคนจีนแล้วคนเป็นคนจีน
ตี
หล่อ
ที่
ที่
มาก
ตาสีอ่ะเป็นคนแบบอะไรอย่างเงี้ย
หล่อ คือด้วยความที่อันเนี้ยเรายอมรับว่าเราอะเซอร์ไพรส์กับลุคเสี่ยวจิ้นลุคนี้มากเพราะว่าเราขอสารภาพว่าเราอะจะติดภาพของความเป็นจัสมินอะ
เออใช่มันคือตาชี
นึกออกไหม
เป็นกล้าม
ก้างตรงนี้
ยังสลัดออกยังสลัด
เป็นกล้ามหนึ่ง
ยัง
ออก
A whole new world
ยังยังสลัดภาพจัสมินออกมาได้แต่พอเห็นเนี้ยเรารู้สึกว่าโหยเสี่ยวจิ้น
ไอซี แต่จริง
จัสมินหายไปเลยจัสมินหายไปเลย
หล่อมาก
เราขอพูดถึงท่อนไฮโน้ต
โว
ไฮโน้ต
โอ้
เสียงกากเพชรไหลมาออกจากไหลออกมาจากหูแล้วอะ
ใช
Amazing
่
หูเป็นทองคำ
<laughs>
เสียงดีมากเสียงดีจนเรารู้สึกว่าแบบถ้าน้องได้มีโอกาสไป featuring กับแค่พี่ๆในค่ายที่เป็น
ใช
main vocal ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
่
เออโอ้โห
คง
ดีมากขนลุกเลยอะ
คงปังอ่ะคงแบบคง
คงคงดี
เนาะ
ขนลุกเลยอะทุก
คนคงกรีด
คงดีมากรอรอรอ
คน
ถ้าพูดถึงความความดูเป็นแบบ
รอ
A Whole New World แล้วอะต้องพูดคนนี้ค่ะ HANDERY
เออ
โอ้โหเฮนเดอรี่
แก HANDERY คือเป็นแบบคน
สีผมสวยมาก
โอ้ยใช่แจ็คเก็ตขาวดำมาชอบมากเลยอ่ะ
เป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาเขามีความเป็นแบบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้หมายถึงว่ามีความเป็นแบบ
อ่า
ในลุคลุค
look feminine ก็ได้หรือ look ที่แบบแมนแมน
อือหือ
อืมอืมอืม
เท่ๆเลยก็ได้อะไรเงี้ย
ได
จริ
้
แล้วดีแบบ
งแต่อันเนี้ยแหละอันเนี้ยลุคเขาเท่นะ
แล้วดีผมสวยมากเป็นผมสี rose gold
สีผมสวยมาก
แล้วผมเป็นเคอร์เคอร์นิดนึงเนาะแบบ
แล้วฉันชอบที่เขาทำผมดัดดัด
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ดัดแบบยุ่ง
เพราะว่าโดยปกติแล้วอะเราอะ
ปกติลี่ชอบได้รับบทผม
เราอะเออใช่
ใช่
ตรง
รีจะผมตรงๆแล้วก็
ผมตรงๆเรียบเรียบบ้างคุณชาย
จะลุกลุกแบบคุณหนูคุณชายแต่อันเนี้ยลุกแบบดูแบบเท่ๆดูแบบ
ๆใช่
ๆอืม
bad bad
ดีหล่อมาก HANDERY สวยผมสีสวย
เราชอบมาก
ใช
เรา
มาก
่
ชอบชุดรีมากเลยอะที่
ผมสีสวยมาก
จริง
เป็นประมาณสาม layer มันเป็นข้างในแล้วเหมือนเสื้อเชิ้ตแล้วก็เหมือนมีเสื้อคลุมอีกที
สาม layer อ่ะลายลายอันนั้น
เสื้อลายเสื้อใหญ่ๆใช่ไหมตาราง
นึง
ใช่ลาย
ใหญ่
ใช่ใช่
อะขาวด
อะสวยมากนะเสื้อ
ใช่ สวย
ตารางใหญ่
ตัวนั้นอะ
มาก
มันคือเสื้อคลุมข้างนอกใช่ไหมแล้วข้างในเป็น่
ใช
ลายขวางเล็กๆมั้งตัวเองสีแดงๆ
ลายขวางแล้วก็มีสีปริ้นอยู่ข้างในเป็นสีอะไรไม่รู้
เออใช่
เอาง่ายๆนะ
ประมาณนั้น
เรียบๆชมพูมั้ง
คือใส่ยากมาก
จริงคือมัน
ำใส่ยาก
คือ
mix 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 กันแต่มันได้อ่ะ
มาก
อืม
คืออย่างอย่างที่คิดไว้เลยว่าถ้าเกิดใส่คนเดียวเดินออกจากถนนเดินไปถนนไปเซเว่นอะงงแล้วกู
ไม่ได้ไม่ได้มึง
งง
งง
แต่พอมันอยู่อันเนี้ย
พออยู่รวมๆอ้าวเท่
ใช่
ได้เท่
ใช่
เท่มากอะไรอย่างเงี้ย
เลย
คือมันแยกเป็นคนคนคนอ่ะอาจจะดูแปลก เพราะว่ามันดูแบบ
อืม
อืม
layer มันใหญ่ไง
มันเยอะมันเยอะ
อ่า
แต่พอมันอยู่รวมๆมันลิงก์กันไปหมดแบบลายงูลิงก์กับคนนั้นกับคนนี้
อืม
อ่าอ่า
LUCAS ลิงก์กับคนนั้นลิงก์กับคนนี้อะไรเงี้ย คือแบบว่าทุกอย่างมันดูลิงก์ดูเข้ากัน
จริงจริง
อืม
พอไปด้วยรวมกันอ่ะอ้าวเท่
ได
ดู
เนาะ
้
ใช่
ว้าว
จริง
มาที่คนสุดท้าย
เป็นคนสุดท้าย
น้องเล็ก
แรปแซบ
อ๋อ อย่างอย่าง
มักเน่ของวง YANGYANG
เป็นไงคะเต้ยสะดุ้งไหม
เปิดมาเป็น
เราเปิดมาด้วยอย่างอย่างเราเรา
เปิดเลย
สะดุ้งเลยอ่ะ
เอาเราแบบเราแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าโดยปกติแล้วอะมักมักจะอย่าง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 จะแบบเป็นแบบส่วนส่วนใหญ่แรปมันจะแบบมาอยู่แบบ
อ่ะฮะ มามาจากกลางกล
กลางกลาง
กลางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เปิดมาด้วยความเป็นอย่างอย่าง
าง
วู้
รู้สึกว่าโหยน้องเท่มากแล้วแบบน้องผมน้องหน้าผมน้องดีมาก
อืม
ผมคล้ายๆตอน
ตอน Turn Back Time แต่ว่า
เออเป็นทรง
เออ
แต่ว่าไฮไลท์จะแบบสีจะเปลี่ยนไปหน่อยแล้วก็ความแบบความอย่างอย่างอะทุกคนคือความแซ่บของการจังหวะแรปแร
เปลี่ยน อืม
อืม
ปโคชูจังแรปหมาล่าแรปพริกขี้หนูแรปวาซาบิแรปมัสตาร์ดทุกอย่าง
ครบยัง
อะไรที่แซ่บก็คือรวมอยู่ที่อย่างอย่าง
รวมไปอยู่ในนั้นแล้ว ใช่แซ่บมาก
แล้วน้องคือชีวิตจริงก็คือตัวจู
อ๋อ
เจ้า
แล้วพอแรปก็คือโห
น้องค่ะ
เท่
เรา
จริง
มาก
เรารู้สึกว่าแบบเออมีความเป็น WayV สูงมากแล้วคือ
ใช่
เราชอบดู เอ็ม วี WayV มากไม่รู้ทำไมคือเรารู้สึกว่าแบบมันว้าวมันว้าวจริงๆ
มันว้าวเออ
เอ็ม
คือ
ตั้งแต่แรกเลย
วีเท่ตลอด
เออ
ทุก
เท่มาตลอด
ดู Turn Back
เหมือนแบบ
เลยอะ
Time ดีแล้วมามันก็คือแบบเฮ้ยดี
ใช่มันเป็นแบบโหสุดยอดมาก แล้วลงทุน
ก็
ชอบมากชอบมาก
เยอะมากเลยนะ
ก็เดี๋ยวว่าแล้วว่าผมอะไรต่างสีต่างผมต่างๆนะเป็น
ชอบ
reference เดี๋ยวจะเอาไปลองทำบ้าง
เออแล้วเดี๋ยวไว้
จริง
เออ
ก็
ชุด
ไว้น่าจะสนุกมากเลย
จะเปลี่ยนสี ใช
จริง
ใช่เราชอบแบบเพราะว่าสี
เพราะว่ามันมีหลายๆลุค
เรา
ผมมันสวยอะไรอย่างเงี้
เราชอบ
เนาะ
ยมันแบบ
เราชอบโทนที่ชุดหนึ่งที่ที่อยู่ในห้องที่เป็นกระบอง
อ๋อ
ที่เหมือน
เพชรอะ
แคคตัส
อืมอืมอืม
โมร็อกโกใช่ไหม
เออเออเอออันนั้นนะคือสีแบบสวยมาก
อืม ฉากนั้นสวยมาก
ใช่คู่
สีคู่สีสวย
เลยทุกคน
คู่สีสวยมาก
หมดเลยมันเป็นสีฟ้าแบบ
ชุดทุกคนแบบสวยอะ
จริง
ทั้งที่ทุกคนอ่ะใส่ชุดปริ้นแบบ
ฟ้าขาว
สีเยอะมากเลย
ปริ้นแบบ
สีเยอะมาก
เนอะแบบเขียวชมพูขาวอะไรเยอะมากเขียว
ด้วยความมุมมันเป็นมุมวายมาก ultra wide เลยอะแล้วพอ
ใช่ใช่
เออ
เอาใช้ ultra wide แล้วมันดูรู้สึกว่ามันกว้างแล้วน่าจะเป็นห้องบล็อกธรรมดาแหละ
เออ ใช่ใช่
ถูกต้อง
แต่ว่า
ใช่
เออ
ใช
แต่ว่าพ่อ ultra wide ปุ๊บมันดูเท่ไปเลยแล้ว
มันดูเท่
เออเออเออ
มุมกล้องมันต่ำมุมกล้องมัน
เฮ้ยแต่เราไม่เคยเห็น
ใช่
แปลกเว้ย
มุมกล้องนี้จาก WayV นะครั้งแรกเลยนะที่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ มุม
ช้อน
มุมดีมุมด
เออ
พลิกไปพลิกมา
และ
ี
อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือไม่รู้ว่าเราว่าเตยน่าชอบเหมือนเราไอฉากเหมือนแบบ
ตัดแปะตัดแปะ
ฉีกบ้ามอะเหมือนฉีกบ้ามปะปะ
อ่ะอ่ะอ่ะไอ
เหมือนโทรศัพท์
ปะ
ซี
เต้ยโทรศัพท์เต้
ปิดเออ
เออไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ยอยู่ไหน
ปะปิดอะ
ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ
โทรศัพท์เต้ยเลย
อืม
เหมือน scrap เหมือนสแคร
แต่ฉีกแปะฉีกแปะ
เออเหมือนแบบ
scrapbook scrapbook
ใช่ใช่เออ
เออ
ใช่ใช่มันคือ
เออ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่รู้สึกว่าโหยเท่
scrapbook อืม
มันดูสนุกอ่ะ
เราชอบมากเลยอ่ะมันดูแบบมันดูทำให้มีลูกเล่นดูสนุกใน เอ็ม
อืม
ใช
วี มากขึ้น
เออเออใช่
่
มันไม่ใหม่นะแต่ว่ามันสวย
มันเป็นช็อตช็อต
ใช
ใช่
สนุกแหละ
จริง
มันทำให้รู้สึกออกมาแล้วแบบโอ้
่
ก็ดูเบรกเบรก
มันจะเออมันจะคล้ายๆกับตอน ninety Love ที่
เบรก อารมณ์
อ่าอ่าอ่าเออเออ
มีช็อตแบบ
อื
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ม
อ่า
เออใช
stop stop
อ่า
ใช่ใช่เออมันน่ารัก
่
ช่วงนี้ช่วงนี้เขา
ดีอ่ะ
อินอิน
อิน S S M อินมันเป็นช่วงแบบช่วงนึงของ
เดี๋ยวก็จะได้เห็นอะไรอย่างนี้เนาะ
Red Vel ก็ทำแนวๆนี้
แปะแปะใช่ไหม
อยากรู้ไหมและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากอยากได้คืออะไรรู้ไหม
อืม
Converse สีมัสตาร์ดของน้อง TEN ใส่อะ
อ๋อสิ
ไม่มีตังค์นะ ไปเช็คราคามาแล้วหมื่นสาม
เออเออเหรอ
เห็นเห็นเหมือนกันเห็นเขาลงในทวิตเตอร์
หมื่นสามแม่คือตอนตอนที่เห็น total ลงน้องคือเราสะดุดรองเท้าสุด
รองเท้ามันเด่นนะ
แบบ
ที่อย่างนี้เลยใช่ไหม
รองเท้ามัน รองเท้าดี
รองเท้ามัสสีคอน
รองเท้ามัน
มาก
Converse อะเนาะ
ดึงสีมาก
รองเท้าดีมาก
ใช่ไหม Converse ไหม
Converse
ใช่
ใช่
Converse
Converse หมื่น
มันเวิร์
ตาสัญลักษณ์แบบอันนี้มา
สามน่าจะโซเอาไปยังก็ไม่รู้เนี่ย
เอออาจ
ป่านนี้
ไม่ไหวอ่ะปั่นปั่นราคา
อาจจะไอ้นี้ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวซื้อไม่ไหวอ่ะ
อ่า
แล้ว
ชื่นชมไปอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่า airtime ดีมาก
จริง
เอ็ม วี
เออทุก
ทุกคนแบบว่า
นี้
คนได้
ได้
ให้
ออกได้
airtime
ท่าทุกคนเลย
เอออ้อมถ้าเห็นอ้อมเห็นครบ
ใช้
แล้วก็แต่ละคนมีซีนแบบซีนของตัวเองแบบแบบดีมากนี่ชื่นชม
ใช่ อืม อืม หล่อเหลาเอาการทุกคนเลย
ใช่แล้วก็เออเนาะ
ช็อตจบก็คือเท่เหมือนกันนะที่แบบค่อยๆเหมือนถอยหลังไหม
โอ้ย
ถอยหลังแล้วก็เออแบบเป็น reverse
แล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อืม
เออแล้วมันเท่มากเลยอ่ะ
แล้วก็หมุนเป็น
จริงดีมากทุก
เออโอ้ชอบ
โอ้
คน
ดีใจดีใจ
มาก
ยขอให้ comeback นี้
มาก
ไม่อวยเลยไม่อวยเลยค่ะ
success มาก ก็ความรักอะทุกคนก็รู้อยู่ว่าเรา
พวกเราก็โอย
อย่าง
เป็นแบบ
นี่อุตส่าห์ไปหาไข่มุกมาเลย
ที่เรารู้
เป็นแม่แห่งด้งเขียว
เนี่ยไม่อวยเลย
ไปไปไปงมมาจากทะเลเลยใช่ไหมคะ
ใช่งงมาจากทะเลเลย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ
เนี่ย
เป็นกำลังใจให้น้องๆ
ใช่ใช่
ใช
WayV ทั้ง เจ็ด คนด้วยนะ
่
แล้วก็ถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมามันก็จะค่อนข้างยากลำบากเนาะแล้วก็ปีนี้มาร่วมกัน
อืม
ส่งกำลังใจให้น้องๆเยอะๆนะคะ
ใช
ตั้งหน้าตั้ง่ตารอว่าน้องๆจะมีอะไรให้พวกเรามาว้าวซ่าบ้าง
ในปีนี้จะมีผลงานอะไรออกมาอีก
พวกเราจะได้ดูคอนเสิร์ตของน้องไหมยังไงก็มาลุ้นกันเนาะพวกเราก็รอคอยสนับสนุนน้องเต็ม
รอคอย มากๆเลย
WayV เป็นลูกปลานะทุกคนเขามีการมาไลฟ์นู่นทำนู่นทำนี่
ที่
ชอบมาก
ด้วยกั น
จริง
คนที่แบบเมนยี่สิบสามคนหนึ่งอย่างพวกเราก็คือยิ้ม่
ใช เราก็จะ
happy
ดีใจ
มีความสุขในทุกๆวันรถติดก็ไม่หวั่นนะคะ
มีความสุข จริง
ใช่
จริง
ไลฟ์คนนี้จบคนนี้มาไลฟ์ต่อคนนี้ต่อโอ้โหไม่เคยได้พัก
มีทวิตเตอร์เลยนะทวิตเตอร์ที่มัน
ใช่ทำ Twitter
ทวิตเตอร์
stream อ่ะ
Space
Twitter
Space
ใช่ Twitter
Space
อันนั้นน่ารักมากเลยนะ
Space น่ารักมากน่ารักมาก
TEN so sweet XIAOJUN so sweet HANDERY so sweet เสียงทำเสียงจองอู
เรา
ใช
จริง
น่ารัก่มาก
น่ารักมาก ก็หวังว่าทุกคนจะแบบเออน้องให้การตอบรับน้องดีๆ
ใช่
ไปปั่นวิวกันเยอะๆเลยนะคะทุก
ใช่ ปั่นวิวทุกคน
ใช
คนไป่ปั่นวิวไปซื้อเพลง
สนับสนุนน้องเยอะๆใช่เพราะ
เพลงดีทุกเพลง
ใช่
ทุกเพลงจริงๆขอการันตีเลยนะคะ
จริงๆโอ้ยเป็นกำลังใจให้ WayV กันเยอะๆนะ
ใช่เปรี้ยงปังแน่นอนเราชอบมาก
ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก สาม ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
ว่าไร
Watch My Channel
Channel โอเคจ้า
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
อ้าวเตะค่ะเตะ
ย
กิกกิกกิก
Kick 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 kick
กิกกิก KickBack.
kick back.